ถ้วยหรือเรือเนี่ย ขอนะครับมีผักมาด้วยอย่างนี้ครับ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ ชิมน้ำเขาก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชม มาวันนี้ หิวก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยว เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เคยมากินรอบนั้นแหละก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแล้วก็เจ้านี้ผมมากินรอบที่แล้วเนี่ยครับผมมากิน ผัดกะเพราถาด วันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ซึ่ง ความอร่อย จะเป็นแบบไหนวันนี้นะครับ อ่ะ มาถึงแล้ว คนทำก๋วยเตี๋ยวหาย อ่ะเดี๋ยวรอสั่งแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มุมเก่ามุมเดิมที่ชอบนั่งเนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้เลย อ่ะ มาแล้วฝีมือคนปรุง จะอร่อยไม่อร่อยที่คนนี้แหละนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วครับ อ้าวเข้าที่ แล้วก็ ถ้าใครนั่งรอแล้วก็จะมีเผ็ดๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะมี เป็นพวก น้ำบริการด้วย ก็จะมีพวกประเภท พวกกาแฟ นะครับพวก ชานมไต้หวันแล้วก็ยังมี พี่น้ำเผือกหอมมีชาไทยมีโอเลี้ยงมี น้ำเขียวน้ำแดงนี่นะครับทั่วไปอ่ะเดี๋ยวนั่งรอก่อนแล้วกันเดี๋ยวสักพักก็เราจะมาลิ้มชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ เสิร์ฟมาอย่างเงี้ยเลยโอ้โหถ้วยเบ้อเร่อเลย ถ้วยหรือเรือเนี่ย ขอนะครับมีผักมาด้วยอย่างนี้ครับ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ นี่ครับหน้าตาของก๋วยเตี๋ยว ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้อง ชิมน้ำเขาก่อน ถ้าเป็นผมเนี่ยผมยังปรุงเลยครับ ไม่ต้องปรุงเลยเพราะว่ารสชาติน้ำซุปเขา พอดีแต่ที่ผมจะต้องปรุงก็คือ ขอเป็นพริกหน่อยหนึ่ง นะครับเพื่อความอร่อยของรสชาติ เพิ่มความเข้มข้นว่างั้นเถอะแต่รสชาติเนี่ยผมว่าผมพอดีผมละส่วนใครจะชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มใครจะชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาใครจะชอบหวานก็ใส่น้ำตาล นะครับหรือใครจะชอบแบบรสชาติแบบผมก็ลองดู นะครับ นี่เลยชามเบลเลอร์บาร่า นะครับ แล้วก็ไก่ตุ๋นนี่เขาแบบ นุ่มๆครับ คือแบบไม่นุ่มมากแต่ก็แบบร่อนออกมาเลยเนี่ย เนี่ยครับ ความอร่อยอยู่ตรงนี้เลย ใส่มะระหน่อยครับ มะระในสไลด์แบบบางๆ แล้วใครจะมาเนี่ยครับ เข้าทางถนนหลังบิ๊กซีเนี่ยครับหลังบิ๊กซีเข้ามาเลยแล้วก็จะมีผ่านออกมาทางตรง เขาเรียกว่า ทะลุออกถนนเส้นทางลงเรื่อยหรือผ่านโรงเรียนดาราสมุทรมาเลยครับผ่านหน้าโรงเรียนดาราสมุทรมาแล้วก็จะเห็นร้านยายลินนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับมีโอกาสแวะมาชิมกันดูนะครับกับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นที่แสนอร่อยครับ